รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับ A และ ZTV กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่ช่วงแรกกับ Z Street ในวันนี้กูรูยุทธและหนุ่มแอมเขาก็มีเรื่องราวและข้อคิดดีๆ มาเอาใจคนรักรถ จะเป็นอะไรนั้นตามพวกเขาไปแซ่บกันเลยค่ะ
สวัสดีครับมาแล้วฮะเราสองคนนะครับในช่วง
สวัสดีครับ
Z Street ครับขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu ครับวันนี้นะครับอยากจะถามพี่ยุทธตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะฮะสำหรับหลายคนที่กำลังอยากจะเปลี่ยนรถ
ครับ ครับ
เอาให้เหลือเพียงแค่คันเดียวพอแต่ว่าสามารถที่จะทำให้เรานั้นเนี่ยไปท่องเที่ยวได้อยู่เป็นครอบครัวได้ตอบโจทย์ทั้งหมดเลยแล้วก็ยังคงความดูหรูหราดูภูมิฐานด้วยพี่ผมว่า
ครับ ครับ ครับ
All New Mu X คันนี้แหละคือใช่เลย
อาจจะขออนุญาตสะท้อนเป็นภาพแบบกว้างๆรถยนต์ทั้งคันครับน้องแอมความยาวคือ4เมตร80กว่าเซนถ้าเทียบแล้วคือสั้นกว่ารถยนต์นั่งขนาดกลาง
ครับ อืม
ความกว้างอาจจะกว้างกว่า แล้วสิ่งที่ได้เปรียบคือความสูง การที่เรานั่งในตำแหน่งคนขับ หรือตำแหน่งอะไรก็ได้ครับ แล้วก็ตำแหน่งที่สูง
ครับ
ทัศนวิสัยในการมองเห็นความมั่นใจความปลอดภัยมาสูงกว่า
ครับผม
รถยนต์คันนี้นั้นเน้นความเป็นอเนกประสงค์ หมายความว่ารถคันนี้นั้นไปในเส้นทางที่หลากหลาย สามารถที่จะเลือกใช้เป็นระบบขับเคลื่อน2ล้อ ขับเคลื่อน4ล้อก็ได้
ครับ
หลังคารถยนต์สามารถที่จะต่อเชื่อมในส่วนของอุปกรณ์ที่ติดตั้งบนหลังคา
อืม
ก็คือราวหลังคาแล้วก็ติดตั้งอะไรต่อก็ได้ แล้วพอมาที่การใช้รถยนต์นะครับ สามารถใช้งานในชีวิตประจำวัน
ครับผม
แล้วก็สามารถที่จะตอบโจทย์ในส่วนของไลฟ์สไตล์ลูกค้าได้ทุกรูปแบบ รถยนต์รุ่นนี้นั้น มีการติดตั้งอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยมาแบบครบครัน
ครับผม
แล้วก็อยากเน้นพื้นที่ใช้สอยที่หลากหลาย ถ้าน้องแอมจำได้นะครับ ก็คือขออนุญาตเปิดท้ายครับ
นี่ฮะเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ
ครับ เขาจะมีตัวป้องกันการหนีบนะครับแล้วก็เปิดเสร็จก็จะเห็นว่านี่คือ
ครับผม
3 แถว 7 ที่นั่ง เราสามารถที่จะพับเบาะทีละขั้นทีละขั้นไปนะครับก็คือปรับเบาะแถว
ครับ
3 พับเก็บ
ครับผม
ปรับเบาะแถว 2 พับเก็บ ก็นะครับพื้นที่ใช้สอยแบบกว้างขวาง
กว้างมากถ้าหากว่าเปรียบเทียบจักรยานเสือหมอบเสือภูเขานี่ไม่ต้องถอดล้อนี่วางได้เลยนะ
ครับ กิจกรรมที่เราคิดว่าเราชื่นชอบ
ครับผม
แล้วของที่ไปใส่เพิ่มเป็นของที่มีค่าไม่สะดวกไว้นอกรถยนต์ก็ไว้ในรถยนต์ได้ ในขณะเดียวกันครับน้องแอม ความเย็นส่งตรงถึงทุกที่นั่ง แล้วถ้าเรามองว่าถ้ารถคันนี้เอาไปเที่ยวในเส้นทางธรรมชาติต้องการแคมปิ้ง
ครับ
ต้องการที่จะต่อเชื่อมกับอะไรก็ได้
ครับชอบมาก
ซึ่งถ้าเป็นรถยนต์นั่งก็อาจจะมีข้อจำกัดอย่างที่ว่ามา
ครับ
อันนี้คือครบหมดทุกอย่าง
ขออนุญาตนะครับขึ้นไปเลยฮะ
ครับ
กว้างมากอย่างความสูงผมเนี่ยประมาณ180นะฮะนอนได้เลยพี่ยุทธ
คิดดูนะครับน้องแอมถ้าเกิดว่าน้องแอมให้รถคันนี้เป็นรถที่ครอบครัวไปถึงจุดจอด
โอ้โห อืม
สามารถที่จะทำเป็นที่นอนทำเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมครับแล้วในทางกลับกันนะครับน้องแอมถ้ารถคันนี้เอาไว้ใช้งานวันธรรมดา
ครับ
น้องแอมก็จะสามารถประกอบธุรกิจที่บอกว่ารถคันนี้ความสวยงามแสดงถึงสถานะของผู้ครอบครองความครบถ้วนพื้นที่ใช้สอยทุกอย่างคือตามมาหมดกับความเป็นรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ที่ใช้ชื่อว่า
อ่าฮะ
PPV และถ้าน้องแอมนึกถึงรถยนต์ที่คล้ายๆกันกับประเภทนี้ครับ
ครับผม
ถ้าน้องแอมซื้อมาจับจ่ายใช้สอย
ครับ
สิ่งที่น้องแอมอาจจะคาดไม่ถึงก็คือว่าเมื่อถึงระยะเวลาในการตรวจเช็คตามระยะ
อืม
ค่าใช้จ่ายที่ตามมาค่อนข้างสูง
อ๋อ
แต่ถ้าเราใช้รถยนต์ประเภทนี้กับความเป็น PPV สิ่งแรกคือค่าน้ำมันเชื้อเพลิงครับ เติมน้ำมันเต็มถัง
อืม
ขับลืม
อืม
ข้อที่2นะครับถ้าเกิดว่าเราเอารถใช้งานไปตามระยะถึงเวลานำรถเข้าที่ศูนย์บริการเปลี่ยนถ่ายชิ้นส่วนแล้วก็น้ำมันเริ่มตามระยะค่าใช้จ่ายค่อนข้างต่ำสุดท้ายท้ายสุดคือผมอยากเรียนว่าถ้าเราใช้รถที่มีความมั่นคงมีความมั่นใจแล้วเรามองว่ารถคันนี้เนี่ยพาเราไปถึงจุดหมายได้อย่างมั่นใจพร้อมๆกับรถยนต์คันนี้มีบริการหลังการขายที่ทำให้ท่านมั่นใจนี่คือสิ่งที่จะทำให้เรานั้นมั่นใจใช้รถยนต์ประเภทนี้กับยี่ห้อแบบนี้นะครับ
ครับ อืม ข้อมูลแบบนี้นะครับคงทำให้คุณผู้ชมตัดสินใจได้แล้วนะครับว่าคุณจะเลือกรถแบบไหนให้เหมาะกับคุณแต่ผมเชียร์คันนี้ฮะชอบมากวันนี้หมดเวลากับพี่ยุทธแล้วนะครับกับ
ครับ
Z Street ครับขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
เอ๊ะต้องขอขอบคุณ Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกกับเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ
ZTV. ZTV.
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเอ๊อยู่ที่ร้าน Duo Cucina เมืองทองธานีจะพาคุณผู้ชมมาชิม brunch แล้วก็ขนมหวานอร่อยๆ ต้องบอกว่าร้านนี้นะคะคุณผู้ชมเขาจะมี 2 โซนค่ะ โซน dining ซึ่งเสิร์ฟเป็นอาหารอิตาเลียนแบบ original นะคะ กับฝั่งนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นโซน Coffee and Brunch ก็จะเสิร์ฟเมนู brunch แล้วก็ของหวานนะคะ แล้วก็เมนูเครื่องดื่มต่างๆ ค่ะ วันนี้จะมาชิมกันอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะคุณผู้ชม เริ่มที่อย่างแรกเป็น cauliflower pancake แล้วก็ poached egg ค่ะ นอกจากความอร่อยแล้วเมนูนี้ยังดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ เมนูอย่างต่อมานะคะเป็น Penettone Toast อันนี้เสิร์ฟมาพร้อมกับไอศครีมวานิลาของหวานของเขานะคะคุณผู้ชมจะเป็นแบบโฮมเมดเลยล่ะค่ะ ด้านใน Penettone นะคะ มันเป็นขนมปังที่นุ่มค่ะ แล้วก็มีความเปรี้ยวของลูกเกดแล้วไอศครีมวานิลาก็หวานเข้ากันอย่างลงตัวเลยล่ะค่ะ อย่างต่อมานะคะเป็น Duo Panna Cotta ค่ะ มาลองชิมกันเลยนะคะ เมนูนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นแบบเปรี้ยวนำแล้วก็หวานตามนะคะ ราดด้วยซอสสตรอเบอรี่แล้วมันเข้ากันมากๆเลยล่ะค่ะ เมนูอย่างต่อมานะคะเป็น Duo Tiramisu เสิร์ฟมาพร้อมกับไอศครีมช็อกโกแลตค่ะ มาลองชิมเลยนะคะ มันมีความหวานความมันความขม ยิ่งทานกับไอศครีมช็อกโกแลตเข้ากันอย่างลงตัวเลยล่ะค่ะ นอกจากเมนู brunch ของหวานแล้วนะคะ ที่นี่เขายังมีเมนูเครื่องดื่มอีกมากมายนะคะ วันนี้เอเลือกมาชิมอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ อย่างแรก Truffle Macchiato ด้านในก็จะมีส่วนผสมของครีมทรัฟเฟิลนะคะ ข้างบนก็จะราดด้วยคาราเมลซอส คุณผู้ชมเห็นเป็นเม็ดๆเนี่ยนะคะ ก็คือเกลือทรัฟเฟิลนั่นเองค่ะ อย่างต่อมานะคะ เป็นอีกหนึ่งกาแฟค่ะ นั่นก็คือยูสุฟิสก็จะเป็นส้มยูสุผสมกับกาแฟนั่นเอง อย่างสุดท้ายนะคะคุณผู้ชมจะเป็น Lychee Paradise มีส่วนผสมของสับปะรดด้านล่าง มีลิ้นจี่ แล้วก็น้ำทับทิมค่ะ อันนี้สดชื่นมากค่ะคุณผู้ชมเหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้มากเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมที่ชอบทานอาหารอร่อยๆ บรรยากาศดีๆ แบบนี้ต้องห้ามพลาดนะคะ กับ Duo Cucina ซึ่งเขามีทั้งหมด 2 สาขานะคะ ทั้งสาขายอดพิมานอยู่ในโครงการยอดพิมาน River Walk หลังปากคลองตลาด กับสาขาที่เอ๊นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ สาขาเมืองทองธานี ซึ่งการเดินทางหาไม่ยากเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมาจากถนนแจ้งวัฒนะนะคะเลี้ยวเข้ามาในเมืองทอง ตรงมาเรื่อยๆนะคะ ร้านเนี่ยจะอยู่ขวามือ อยู่หลังตึก M Society อยู่ติดกับทะเลสาบเมืองทองธานีนั่นเอง รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน ZTV ยังมีมารออัปเดตอีกมากมาย เดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ
ZTV ZTV.
ท้ายรายการกับช่วง Z News วันนี้ เองก็มีข่าวสารฮอตฮิตมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมต้องบอกเลยว่าเราอยู่กับรถที่ มีความพร้อมกับทุกสถานการณ์จริงๆนะครับ เจ้า GLA 200 Progressive ซึ่งทำมาเพื่อผู้คนที่อยากได้รถที่ไปได้ทุกที่ แล้วก็เป็นรถ Mercedes-Benz ที่หรูหรามาก ๆ เลยนะครับ คันนี้แตกต่างจากตัว AMG Dynamic อย่างไรนะครับ เราเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับ เขาได้เปลี่ยน Body Styling หลากหลาย ตั้งแต่กระจังหน้าลงไปด้านล่าง ซึ่งดึงขึ้นมาเพื่อทำให้เหมาะกับสถานการณ์มากขึ้นนะครับ เช่นเวลาเราต้องการขับลุยสามารถไปได้ทุกที่ มาพร้อมกับออปชันที่พอๆกับ AMG Dynamic เลยครับ เช่นไฟหน้า LED มาพร้อมให้ในเจ้าคันนี้เป็น Standard Feature เลยครับ ภายในของ The New GLA 200 Progressive นะครับ ตั้งแต่ด้านบนนี่เขาหุ้มด้วยวัสดุหนัง ซึ่งผมว่าพรีเมียมมาก ๆ นะครับสำหรับรถเล็กแบบนี้ครับ และลงมาด้านล่างเจ้า trim นี่เขาใช้ trim เป็นเขาเรียกว่า 3D Effect ซึ่งเปลี่ยนจาก AMG เพื่อให้คนละ feeling ที่รู้สึกหรูหราแล้วก็พรีเมียมมากขึ้นนะครับ จอด้านซ้ายนี่เป็นจอไซส์เท่าเดิมนะซึ่งคมชัดมาก ๆ แล้วก็มีระบบพวก Voice Assistant มาให้เป็น Standard Option ครับ แต่ว่าที่แตกต่างเลยคือจอหลังพวงมาลัยซึ่งทำให้เล็กลงเพื่อย่อมเยากับราคามากขึ้นนะครับ ซึ่งผมว่าจอที่เขามีให้ถึงแม้จะไซส์เล็กลงก็ยังให้พวกข้อมูลอะไรอย่างนี้ได้ครบถ้วนเหมือนกันครับ แล้วก็ voice assistant ของเขานะครับ ซึ่งมีมาเพื่อให้เราใช้ได้เวลาเราต้องการขับทางไกลหรือว่าขับอะไรอย่างเงี้ยครับ เราสามารถคุยกับเขาได้โดยไม่ต้องเอามือไปใช้เจ้า touchpad ด้านล่างนี่เราแค่บอกว่า Hey Mercedes I'm hot เขาก็จะปรับอุณหภูมิลงให้เวลาเราร้อนอะไรอย่างนี้นะครับ เราแค่บอกว่า I'm hot อย่างเช่นอย่างนี้ครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยรุ่น Progressive ซึ่งผมว่าก็ยังมีความสปอร์ตแล้วก็หรูหราอยู่เหมือนกันนะครับ มีความดีไซน์เป็นคลาสสิกของ Mercedes-Benz ครับ พร้อมกับปุ่ม touchpad ด้านบน อันด้านซ้ายเป็นควบคุมจอหลักและด้านขวาควบคุมจอด้านหน้าพลขับนะครับ แล้วลงมาด้านล่างครับ คันนี้มาพร้อมกับ Cruise Control อะไรอย่างนี้ Basic Basic ครับ พวงมาลัยก็เป็น Multifunction มาพร้อม Paddle Shift ด้านหลังของพวงมาลัยครับ เบาะเขาได้เปลี่ยนมาเป็นหนังทั้งอันเลยนะครับ ไม่ได้ใช้ Alcantara เหมือน AMG Dynamic ซึ่งเบาะนี้ไม่ได้มีความสปอร์ตนะครับ แต่ให้ความสะดวกสบายแทน ซึ่งผมว่าเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการใช้รถที่พร้อมไปทุกสถานการณ์ครับ ด้านหลังของ The New GLA นะครับ ก็มีที่ที่กว้างขวางนะครับสำหรับรถไซส์เท่านี้นะครับ มี legroom ที่เยอะนะครับ แล้วก็ headroom ที่เยอะมากเลยนะครับ ผมว่าไปทางไกลนี่คันนี้พร้อมไปทุกที่ครับ ด้วยที่ที่เขามีให้เยอะมากสำหรับผู้นั่งด้านหลังนี้ครับ และด้านล่างครับ มีที่เก็บของนะตรงนี้จะไม่เป็นช่องแอร์นะครับ แล้วก็ด้านล่างสุดเลยจะมีช่อง USB Type C ให้สำหรับคนที่มีโทรศัพท์รุ่นใหม่นะครับ สามารถเสียบชาร์จได้อย่างง่ายดายเลยครับ ด้านท้ายของ GLA Progressive มีความเป็นเอกลักษณ์ของ GLA มากด้วยไฟท้าย Adaptive LED เหมือนกันกับ AMG Dynamic สวยมากเลยครับ ลงมาเขาได้เปลี่ยนบ้านท้ายเล็กน้อยนะครับ ได้เพิ่มความเป็น Progressive มากขึ้น ซึ่งเป็นลาย Progressive ของเขานะครับ ท่อ 2 อันที่เป็นโครเมียมใหญ่ทั้ง 2 ด้านเลย ซึ่งเข้ากับความเป็น Progressive Line ของเขาครับ คันนี้นี่รวมความเป็น Mercedes และก็ความเป็นรถที่ใช้ได้ทุกวัน ซึ่งผมว่าคุ้มค่ากับราคาที่ให้มาอยู่ที่ 2,199,000 บาทครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ Mercedes-Benz GLA 200 Progressive หรือว่า Mercedes-Benz รุ่นใดๆนะครับ สามารถไปชมได้ที่โชว์รูมของ Mercedes-Benz Thailand ทั่วประเทศเลยครับ วันนี้ผมต้องฝากติดตามรายการของเราด้วยนะครับ รายการ ZTV ครับ แล้ววันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหว รวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เอ๊ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆ Caterpillar Cafe สวัสดีค่ะ